สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะฮะเจอกันในค่ำคืนของวันศุกร์ที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ รอบดึกแบบนี้นะครับ รับชมรับฟังกันไม่ทันในค่ำคืนที่ผมลงคลิปรายการแบบนี้ก็รบกวนไปติดตามผมย้อนหลังในพรุ่งนี้มะรืนนี้กันด้วยเนาะ เมื่อวานเราได้คุยถึงเรื่องราวของ Honda เรื่องราวของ Repsol Honda เรื่องราวของที่มันเกี่ยวข้องกับ Marc Marquez นะครับ แต่วันนี้จะขออนุญาตมาพูดถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับมาร์คอีกสักคลิปรายการหนึ่ง เพราะว่า มาร์คเองก็มีประเด็นให้ได้ตามต่อกันนะ ถ้าเกิดว่าไม่เอามาเล่าเนี่ยก็เดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมพี่ปุ้ยทำไมคุณปุ้ยเนี่ยถึงไม่เอาข่าวสำคัญนี้มาทั้งที่ ความจริงแล้วผมก็เขียนนะฮะผมก็เขียนเป็นบทความเอาไว้แล้ว แต่บางท่านผมเชื่อว่าไม่ถนัดนะหรืออาจจะต้องการที่จะฟังจากปากผมในการที่จะเล่าในการที่จะสื่อสารกันแบบนี้น่าจะเข้าใจน่าจะ โดนใจกว่าหรือเปล่าอ่านะฮะ ก็ขออภัยแทน เอฟ ซี ทีมอื่นๆด้วยนะครับที่มาร์คสองวันแล้วนะฮะแต่ก็แน่นอนนะครับว่ามีประเด็นที่เกี่ยวข้องโดยตรง แล้วก็เกี่ยวข้องแบบทางอ้อม เกี่ยวกับอดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่คนนี้มาฝากทุกคนครับในคลิปรายการวันนี้เนาะ สำหรับอัปเดตล่าสุดนะครับมาร์คมาร์เกซก็ได้ไปเข้ารับการตรวจร่างกายนะครับที่คลินิกในมาดริดในสเปนในบ้านเกิดของเขา หก สัปดาห์แล้วนะฮะที่ไปผ่าตัดมานะแขนขวาไปผ่าตัดที่อเมริกานะครับที่มินนิโซตานะ ทีนี้การที่ไปตรวจร่างกายในรอบนี้ทางทีมหมอทีมแพทย์นะครับก็ลงความเห็นตรงกันนะครับว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีมากฮะอ่าคุณหมอก็พอใจนะครับกับผลต่างๆนะครับกับการดูแลร่างกายของมาร์ค กระดูกที่เรียกว่าทำการผ่าตัดก็เชื่อมประสานกันได้อย่างถูกต้องนะครับไม่มีภาวะแทรกซ้อนอะไรออกมา แล้วสิ่งที่มาร์คได้รับก็คือการที่ได้รับอนุญาตให้เอา เอ่อเขาเรียกว่ามันไม่ใช่เฝือกนะครับเป็นที่รองแขนที่คล้องแขนน่ะตัวดำๆมาตามรูปภาพนะฮะ อ่านะครับคือแขนเราจะได้ไม่ต้องยกไปยกมาไงก็ห้อยใส่กับคอไว้เลยตรงนั้นนะครับสีดำๆเนี่ยก็เอาออกไปเรียบร้อยนะฮะ มาร์คเองก็โล่งใจนะฮะเพราะว่าอยู่กับไอ้เจ้าตัวนี้มาเนี่ยเดือนกว่าๆแล้วก็ทำให้การใช้ชีวิตเนี่ยมันลำบากว่าอย่างนั้นครับอ่านะฮะไม่ว่าจะทำอะไรมาก็จะดูวุ่นวายเหมือนมีแขนเดียวอะ เวลาที่จะไปต้องไปเซ็น เวลาออกไปเจอแฟนคลับเนี่ยฮะต้องไปเซ็นด้วยมือข้างที่ไม่ถนัด จะต้องทำอะไรก็แล้วแต่ด้วยมือซ้าย ทุกคนว่ามันอึดอัดหรือเปล่าฮะ ผมเองผมก็เคยเจ็บแขนเจ็บมือนะฮะ ไม่แค่ประมาณสักประมาณสักสองวันนี่ผมก็แบบว่าแทบจะปวดหัวแล้วไงแต่เนี่ยเขาจะมาอยู่ในแบบนี้แบบโอ้โหนะฮะใช้อะไรมือเดียวตลอดเนี่ยได้เป็นมือข้างที่ไม่ถนัดด้วยสิฮะ อันนั้นก็คือมันย่อมเป็นเป็นความทุกข์ทรมานใจนะฮะทุกสิ่งอย่างนะฮะเกิดขึ้นในตรงนั้นแต่มาร์กเองก็พยายามนะครับพยายามอดทนต่อสู้เต็มที่แล้วก็ปฏิบัติตามคำสั่งของคุณหมออย่างเคร่งครัด กลับมาก็มีการแจกแบบฝึกหัดมาใหม่นะฮะก็คือเป็นกายภาพบำบัดนะครับเป็นท่าออกกำลังกายต่างๆที่ทางคุณหมอเนี่ยเขาจะอนุญาตให้ทำแบบไหนยังไงกันบ้างเขาเป็นคนกำหนดโปรแกรมออกมามันก็จะทยอยความทวีความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะฮะเมื่ออาการมันค่อยๆที่จะดีขึ้นเนี่ยทุกคนจะได้เห็นนะครับว่ามาร์คเองก็ไปอยู่ในยิมเนี่ยทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมฮะก็จะมีกำหนดเวลามีอะไรออกมามีท่าออกกำลังกายมีการยกดัมเบลมีการเรียกว่าเรียกความฟิตนะฮะอ่านั่นนั่นก็คือเป็นสิ่งที่มาร์คเขาปฏิบัติอยู่รวมทั้งเรื่องของอาหารการกินทุกสิ่งอย่างด้วยนะครับซึ่งจะต้องควบคุมดูแลเป็นพิเศษ มาร์คเองก็ยอมรับนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาเองก็อาจจะดื้อไปหน่อยไม่ได้แบบว่าพิถีพิถันในส่วนของการดูแลตัวเองในแบบนี้แต่คราวนี้ตั้งอกตั้งใจมากครับว่าจะต้อง step by step เท่านั้น เพราะว่าเห็นแล้วฮะว่า หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้มันเกิดการเรียกว่าไม่หายขาดสักทีมันเรื้อรังอยู่อย่างนี้ก็เพราะความดื้อของตัวเขาเองนี่แหละ อ่านะฮะการที่แบบว่าอาจจะไม่ได้ว่าเคร่งครัดนักไม่ได้มีระเบียบวินัยนักนะกับการที่ คุณหมอสั่งอะไรมาอย่างเงี้ยอาจจะแบบว่าโอเคละมีฝืนมีอะไรบ้างมีแอบแอบบ้างอย่างงี้ใช่ไหม ดังนั้นก็คือไม่มีทางเลือกแล้วนะฮะจะไปใช้แบบเก่าไม่ได้ครับ คราวนี้ก็คือตั้งใจหมายมั่นปั้นมืออยู่แล้วว่า จะทำให้มันเสร็จสรรพนะฮะโดยที่ไม่ต้องกลับมาผ่าตัดอีกแล้วล่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ฟังคุณหมอยังดื้ออยู่เหมือนคราวก่อนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรที่ต้องไปช่วยได้นะฮะคงจะต้องแบบว่าอาจจะอำลาจะอาจจะอำรีไทยในฐานะนักแข่งไปเนี่ยเร็วก่อนกำหนดหรือเปล่าถ้ามันเกิดเหตุดังนั้นมาร์คเข้าใจจุดนี้ดีนะครับก็เลยจะต้องแบบว่าจริงจังให้มันมากขึ้นหน่อยนะยังไงก็เชื่อว่า เอฟ ซี ของ Honda เอฟ ซี ของมาร์คหรือคนที่ไม่ได้เชียร์มาร์คโดยตรงเนี่ยแต่ก็เข้าใจนะฮะว่านักแข่งคนนี้ก็มีอิทธิพลกับ MotoGP ในยุคนี้มากทุกคนก็ผมเชื่อนะว่าปรารถนาอยากจะให้เขากลับมา ในสนามแข่งให้ได้เร็วที่สุดแหละนะแต่ในเรื่องของเส้นทางนะครับว่าจะกลับมาเมื่อไหร่นะอันนี้ไม่มีกำหนดนะทุกคนนะครับหมอเองก็ยังบอกไม่ได้ตัวเขาเองก็ยังบอกไม่ได้ครับก็คงจะต้องแบบว่าการไปตรวจร่างกายอย่างเงี้ยก็ต้อง ประเมินไปทีละขั้นทีละขั้นนะครับทุกครั้งที่ไปตรวจนะฮะจะบอกว่าเฮ้ยเดือนกันยายนคงจะมาทดสอบรถมาเทสรถทันหรือเปล่า อันนั้นก็คือมันมีความตั้งใจของทีมความตั้งใจของตัวเขาเองของนักแข่งเอง แต่ใดๆแล้วนะครับอาจจะช้ากว่านั้นก็ได้หรืออาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้ไม่มีใครที่จะการันตีได้ก็คือต้องปล่อยให้ร่างกายมันได้พักฟื้นนะครับได้ปฏิบัติตามข้อแนะนำได้อะไรตามที่คุณหมอเขาวางโปรแกรมไว้ให้นั่นก็คือสิ่งที่จะต้องรอกันต่อไปอ่ะนั่นคืออัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดของมาร์ค มาร์เกซนะครับ ทีนี้ประเด็นที่มันเกี่ยวข้องกับตัวเขานะครับก็คือเป็นเรื่องราวของแชมป์โลกฟาบิโอ ควาตาราโร่นะครับก็ออกมาพูดถึงมาร์คด้วยนะฮะบอกว่า มาร์คคือนักแข่งที่ทำให้เขาเนี่ยได้เรียนรู้ด้วยมากที่สุดเมื่ออยู่ในสนามครับ กว่า ยี่สิบห้า รอบนะครับในเกมการแข่งขันเนี่ย อันนี้ก็คือมันไม่ใช่ว่า ยี่สิบห้า รอบทุกสนามนะครับแต่ก็คือพูดถึงโดยเฉลี่ยโดยรวมอะ แฟ๊บบอกว่าการที่ได้ไปกับมาร์คได้ตามหลังมาร์คไปได้ต่อสู้กับมาร์คเนี่ยนี่ฮะเป็นสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เขาแบบว่าเขาทึ่ง เขาทึ่งนะฮะที่เขาได้อะไรมากมายไปเยอะรวมทั้งในจังหวะที่มาร์คเองเนี่ย ฉีกหนีเข้าไปอย่างเงี้ย นะครับนั่นก็คือมันเป็นสาเหตุหนึ่งนะฮะที่ทำให้แบบว่าความสำเร็จเนี่ยก็มาจากตรงนั้นด้วยเหมือนกัน แฟ๊บเองอาจจะไม่ได้พูดอะไรที่มันเยอะมันไม่ใช่เรื่องนะครับที่เขาจะไปบอกว่าอ๋อโค้งนั้นอ๋อสนามนี้แบบนั้นแบบนี้ เขาก็แค่สื่อถามมาเขาก็ตอบคำถามไปโดยประมาณนะฮะอ่าแต่สิ่งที่พวกเราจะนำมาคุยกันสิ่งที่ผมนำมาเป็นคอนเทนต์ในหัวข้อคลิปวิดีโอวันนี้เนี่ย ก็จะมาเล่าถึงวิเคราะห์ถึงเนื้อในนะฮะว่าแฟ๊บรู้สึกอย่างนี้มันมาจากตรงไหนยังไงกันบ้างมันเอาไปใช้ประโยชน์อะไรยังไงได้บ้างอ่านะฮะ ผมเชื่อนะครับว่าคนที่เชียร์คนที่รักมาร์คมาร์เกซเนี่ยหลังๆมาผมเห็นเยอะนะครับก็จะรักแฟ๊บด้วย คนที่เชียร์แฟ๊บรักแฟ๊บเนี่ย อาจจะไม่ไม่ไม่เคยสนใจมาร์เกซเท่าไหร่เลยอย่างเงี้ยอาจก็ประมาณนั้นน่ะก็หันกลับมารักมาร์เกซ มันเหมือนประมาณว่าได้เชียร์คนใดคนหนึ่งแล้วก็ต้องจะต้องเชียร์อีกคนหนึ่งไปด้วยเพราะว่าสองคนนี้เขาก็จะบอกว่าซี้กันไหมซี้กันอยู่นะฮะซี้กันอยู่ เพราะว่าเป็นนักแข่งที่มาร์คเองเนี่ยได้ต่อสู้มากที่สุดเมื่อ หมดยุคของโดวิโซโซไป อ่านะครับเมื่อก่อนแน่นอนนะฮะว่าถ้ามี เก้าสิบสาม ก็ต้องมี ศูนย์สี่ แต่พอขึ้นมาในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งมันเป็นการขึ้นมาพรีเมียร์คลาส ปีแรกของฟาบิโอ ควาตาราโร่เนี่ยฮะเขาก็เรียกว่าทำให้มาร์คมาร์เกซเนี่ยต้องตะลึงไปหลายครั้งเหมือนกันจริงอยู่นะครับแม้ว่ามาร์คเองจะไม่ได้ว่าพลาดพลั้งให้กับแฟ๊บเลยในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยอาจจะพลาดพลั้งแค่ในเกมแต่บทสรุปก็คือกลายเป็นตัวมาร์คนะครับที่ทำให้แฟ๊บเนี่ยน้ำตาตกในไปไม่รู้กี่ครั้งนะฮะ นั่นก็คือสิ่งที่แฟ๊บอ้างถึงก็คือการที่ได้ต่อสู้กับมาร์คนั่นเองอ่านะฮะ ในปี สองพันสิบเก้า นั้นสิ่งที่แฟ๊บอาจจะทำได้นะครับทำได้เหนือมาร์คมาร์เกซก็คือ โพเดียมอ่าไม่ใช่ pole นะ pole ตำแหน่ง pole position ก็คือการออกสตาร์ทคันแรก อันนี้ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณนะฮะเป็นการส่งสัญญาณครั้งสำคัญว่าเฮ้ยไอ้เจ้าหนูคนนี้มันไม่ธรรมดานะเว้ยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม จริงๆแล้วมาร์คมาร์เกซเนี่ยก็ได้ทราบถึงกิตติศัพท์ของแฟ๊บมามาตั้งแต่ก่อนนั้นแล้วล่ะฮะแฟ๊บจะเป็นนักแข่งที่อาจจะก่อนหน้าที่จะขึ้นมาพรีเมียร์คลาสจะเป็นนักแข่งที่ มีผลงานที่อาจจะเหมือนเหมือนเป็นรถไฟเหาะนิดนึงนะฮะก็คือบทในช่วงที่ดีจริงๆก็คืออยู่ในยุคของ รุ่นเยาวชนนะฮะ ก็คือเป็นยุค ซี อี วี ซึ่งในทุกวันนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะฮะเขาเปลี่ยนชื่อเป็น MotoGP Junior แล้วเขาไม่ได้เป็น ซี อี วี เนี่ย มีคนขนานนามฉายาของแฟ๊บตอนนั้นว่าเป็น New Marquez ด้วยซ้ำ แหมก็ใครเก่งตั้งแต่เด็กแต่งเก่งตั้งแต่อายุยังน้อยๆเนี่ย ทุกคนก็จะโดนเรียกว่าเป็น New Marquez กันทั้งนั้นแหละใช่ไหมฮะ ก็ถูกเรียกว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าไร้เทียมทานจริงๆครับ แต่พอขึ้นมาใน โมโต ทรี เนี่ยกลับกลายเป็นว่าไม่ได้เอาความเก่งนั้นพกติดตัวมาด้วยฮะไปทิ้งไว้ตั้งแต่อยู่ ซี วี ขึ้นมา โมโต ทู ถามว่าเก่งไหมก็ก็ไม่หรอกฮะไม่เก่งฮะเป็นนักแข่งในระดับกลางๆมากกว่านะฮะ คนอื่นที่ผลงานดีที่เก่งกว่าแฟ๊บมีเยอะแยะนะครับในรุ่นเล็กรุ่นกลางเนี่ยนะ แต่พอขึ้นมาในรุ่นใหญ่แค่ปีแรก ก็ทำให้กลายเป็นแบบเฮ้ยนี่ New Marquez มาอีกแล้วเหรออย่างนี้ไงมันก็จะมีคำพูดลักษณะนี้นะครับแต่ก็น่าเสียดายนะครับที่ ในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยทุกคนก็หมายมั่นปั้นมือว่า แฟ๊บเองจะกลายเป็นคู่ต่อสู้ของมาร์เกซคนสำคัญแต่มาร์เกซก็ไปชิงล้มแล้วก็บาดเจ็บยาวซึ่งก็การล้มจนแขนหักในคราวนั้นก็นี่แหละส่งผลมาถึงหน้าบัดนี้นะทุกคนเชื่อไหมฮะนี่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเนี่ยสองปีแล้วนะครับที่มาร์ค มีปัญหาใช่ไหมฮะ ก็เลยทำให้แฟ๊บเองก็มีสิทธิ์ลุ้นแชมป์โลกในตอนนั้นนะครับแต่สุดท้ายเขาก็มาทำพลาดซึ่งผมจะไม่ได้กล่าวถึงอะไรมากมายแต่ผมจะเน้นไปที่ว่าเรื่องของการที่รับอิทธิพลของมาร์คมาร์เกซมาอืมนะฮะแน่นอนนะฮะเพียงแค่ปีเดียวนั้นแหละที่พวกเขาได้ต่อสู้ได้ fight ได้ battle กันจริงๆ สองพันสิบเก้า ยิ่งถ้าใครได้ไปไปชมในสนามช้างนะครับที่บุรีรัมย์เนี่ยทุกคนจะได้เห็นความมันเร้าใจนะครับโดยเฉพาะในช่วงท้ายๆเนี่ยโอ้โหนะฮะทุกคนเนี่ยแบบ ลุกเลยนะครับลุกเลยหมายถึงว่ายืนบนบางคนที่ตัวเล็กๆหน่อยอาจจะมองลำบากอ่ะผมเห็นในตรงนั้นแบบนั้นจริงๆฮะ ก็คือทุกคนแบบว่านั่งกันไม่ติดแบบว่าลุ้นกันมากนะเสียงเชียร์ตะโกนโหวกเวกใส่เนี่ยแบบว่าจนแทบจะไม่ได้ยินอะไรเลยฮะนั่นก็คือปรากฏการณ์ระหว่างแฟ๊บกับมาร์คนะครับที่ต่อสู้กันที่บุรีรัมย์ความจริงแล้วก็ต่อสู้กันมา แทบจะหลายสนามนะฮะก่อนที่จะถึงสนามช้างเพราะสนามช้างของเราเนี่ยมันอยู่ในช่วงปลายฤดูกาลแล้วใช่ไหม แต่นั้นตรงนี้นะฮะ เรียกว่าการที่เริ่มต้นได้ดี อ่านะครับการที่ต่อสู้แล้วเริ่มต้นได้ดีแล้วก็มาเจอมาร์คเนี่ยปราบในช่วงประมาณแค่ไม่กี่โค้งก็มีประมาณ สองสาม รอบท้ายๆก็มีนั่นเป็นสิ่งที่พวกเราเห็นจนชินตา จนกว่าที่เขาจะชนะสนามแรกได้ก็คือวันที่ไม่มีมาร์คนะครับแต่ถึงจะไม่มีมาร์คก็มันก็เป็นการชนะแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเหมือนกันนะครับไม่เราไม่ได้ที่จะมาด้อยค่าว่าแหมถ้ามาร์คอยู่คงไม่ได้เกิดหรอกมันคงไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นนะทุกคนเนาะทุกคนมันก็จะมียุคที่รุ่งโรจน์ของตัวเองแล้วก็ยุคที่เรียกว่า ค่อยๆจมจมลงไปเป็นวัฏจักรปกติธรรมดาอยู่แล้วใช่ไหม ทีนี้ความที่ว่าได้ต่อสู้ได้ battle กับมาร์คบ่อยๆเนี่ยสิ่งที่ทำให้ได้ตามมาก็คือผมมองนะฮะว่าเป็นในเรื่องของการกล้าเสียบกล้าแซงครับ ในปี สองพันยี่สิบ ผมมองว่าแฟ๊บเองก็ยังไม่ถือว่าตกผลึกอะไรมากมายนะฮะเพราะว่ายังไงเพราะว่าการที่เขาชนะออกมาอย่างเงี้ยมันเป็นเพราะว่าหนึ่งแล้วเขาเขาได้สตาร์ทดีนะได้ตำแหน่ง pole อ่าแล้วก็แฟ๊บก็พัฒนามาได้ก็คืออาจจะเป็นในส่วนของการที่ ออกสตาร์ทแล้วไม่ได้อันดับหลุดลงไป สมมติว่าออกแถวหน้าก็ยังอยู่ในแถวหน้าอะไรอย่างนี้ไง อ่านะครับนี่นี่ก็คือเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมมองว่าอาจจะไม่ได้ไม่ได้มาร์คมาร์เกซมาในส่วนนี้นะแต่แต่สิ่งที่ได้จากมาร์คมาก็คือหลังจากนั้นมาฮะ หลังจากที่พลาดแชมป์โลกไปแล้ว ในปีที่แล้วเนี่ยก็คือแซงเก่งขึ้น คือแซงเก่งขึ้นแบบแบบเห็นได้ชัดเลย ตามจริงแล้วผมผมมองว่ารถของ Yamaha เนี่ยไม่น่าจะจะไปแซงใครได้ง่ายๆด้วยพละกำลังเครื่องยนต์ที่ เรียกว่าทางตรงเนี่ย เจอสวนแน่ๆแบบง่ายๆซึ่งมันมันก็เป็นเป็นจนถึงณตอนนี้แล้วนะฮะ แต่แน่นอนนะว่าในโค้งแม้ว่า Yamaha จะพลิ้วขนาดไหนก็ตามแต่แฟ๊บก็ก็เหมือนว่าไม่ค่อยที่จะมีโมเมนต์ตรงนั้นสักเท่าไหร่แต่ในปีที่แล้วเนี่ยผมว่าเขาเขารับมาร์คมาร์เกซมาในตรงนี้ชัดเจนก็คือกล้าที่จะเสียบกล้าที่จะแซงฮะ เป็นธรรมดานะครับว่ามันก็จะมีจุดที่มันหวาดเสียวจุดที่มีโอกาสจะไปเสียบคู่แข่งแล้วก็ล้มเหมือนกับที่เขาทำกับเอสปาการโรหรือว่าจุดที่จะไปเสียบคู่แข่งแล้วแบบเนียนมากจนแบบว่าเป็น clean clean อ่านะครับดังนั้นผมมองว่านี่ก็คือเป็นอิทธิพลที่ได้ได้รับจากมาร์คมาร์เกซมามาแบบเต็มๆแล้วก็อีกจังหวะหนึ่งก็คือถ้าได้ออกนำเนี่ยสังเกตดูว่ามาร์คมาร์เกซเนี่ยค่อนข้างที่จะนำเยอะนำยาวครับ ถ้าได้นำเลี้ยวไปเนี่ยน้อยครั้งมากนะครับที่จะมีใครตามเข้ามาติดๆแล้วก็แบบมาสร้างความกดดันได้แฟ๊บเองก็เหมือนกันนะครับสังเกตดูว่าถ้าเกิดว่าได้ออกนำแบบ แทบจะพับสนามบุกแทบจะม้วนเดียวจบนี่ก็คือเป็นเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่เหมือน จะเหมือนมาร์คมาร์เกซนะฮะแต่ถ้าถามว่าฟอร์มการขับเนี่ยเขาได้ดุดันเท่ากับมาร์คไหมผมว่าเขาไม่ได้ดุดันเหมือนมาร์คนะฮะ อ่าดุดันอยู่แต่ไม่เท่ากับมาร์คดีกว่าเออใช้คำนี้น่าจะถูกต้องกว่าถ้าจะบอกว่าไม่ดุดันเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะมีใครสักคนหนึ่งมาเถียงผมว่าไม่ดุดันได้ยังไงเล่ามองยังไงถึงไม่ดุดันใช่ไหมเอาเป็นว่าดุดันในระดับหนึ่งแต่ไม่ไม่ยังไม่เทียบเท่ามาร์คแต่ผมอยากจะบอกไว้นะครับว่าการที่ขับแบบดุดันมันไม่ใช่ เขาเขาเรียกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่จะประสบความสำเร็จได้เสมอไปฮะ เราจะไปบอกว่าแชมป์โลกทุกคนมันจะต้องแบบว่าบู๊ดุดันแหลกลานเลยถึงจะได้ตำแหน่งมา แชมป์โลกแต่ละยุคแต่ละสมัยทุกคนจะได้เห็นนะครับหรือแม้กระทั่งแต่ละสนามเนี่ย มันก็จะมีนะครับที่เรียกว่าไม่จำเป็นต้องบู๊ก็ได้ อ่านะครับอาจจะถ้าเป็นนักมวยเนี่ย เวลาแข่งขันกันที่สนามนี้เนี่ยหรือว่าแข่งขันกับคู่ชกคนนี้เนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะต้องแบบว่าเตะหนักหมัดหนัก แต่ไปไปต่อยไปตีกับอีกคนนึงอาจจะต้องถีบยันรอจังหวะสองหรือเปล่า ไปเจออีกคนนึงอย่างเงี้ยอาจจะต้องบู๊ตั้งแต่ยกแรกเลยหรือเปล่าเห็นไหมครับว่ามันก็จะต้องเป็นในแบบนี้ดังนั้น character มันก็จะมีของใครของมันอยู่แล้วไม่ใช่ว่าจะไปบู๊ไปไปไปโหดจะมองว่ามาร์คมาร์เกซจุดที่บู๊เนี่ยก็บู๊จริงๆแต่จุดที่แบบว่า save จริงๆก็ save ได้เยอะจุดที่แบบมีความพิถีพิถันมีเขาเรียกว่าขับแบบครบเครื่องจริงๆเนี่ยก็เยอะแยะมากมายเพราะว่าความสำเร็จของเขามันยาวนานไงฮะ ดังนั้นจะไปบอกว่า ทุกสนามเนี่ยมาร์คบู๊แหลกจนแบบว่าไม่เอาใครเลยเนี่ยอันนี้ผมผมคงจะเถียงเหมือนกันว่าเฮ้ยมันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะเออมันก็จะมีอยู่สนามที่บู๊แบบขาดขาดจริงๆหรือว่าสนามที่แบบว่าใช้ชั้นเชิงแบบสุดๆเนี่ยก็มีแต่ผมก็เลยมองว่าแฟบน่าจะอยู่ในในระดับที่ถ้าถ้ามาร์คบู๊ประมาณแปดประมาณเก้าเนี่ยแฟบจะบู๊อยู่ประมาณหกประมาณเจ็ดก็จะตามหลังกันมาอยู่นะครับไม่ใช่ว่าจะไปบู๊แหลกนะฮะยังมีนักแข่งที่บู๊แหลกกว่าแฟบเยอะนะครับแต่แต่ก็น่าเสียดายนะครับที่อาจจะไม่ได้มีความนิ่งในความสม่ำเสมอสักเท่าไหร่ ดังนั้นมันมองมาในแบบนี้ด้วย character ด้วยอะไรของ เอ็ม วัน นะครับหมายถึงว่ารถแข่งของ Yamaha เนี่ยนะฮะที่แฟบขับอยู่เนี่ย มันไม่ได้มี character ที่จะต้องได้ไปบู๊แหลกกระจายอะไรขนาดนั้นใช่ไหมฮะ ถ้ารถที่จะต้องบู๊แหลกจริงๆมันน่าจะแบบว่าเอาแบบสะใจคนดูจะต้องเป็นรถที่มีพละกำลังเครื่องยนต์แบบสูงๆใช่ไหมอย่างดูคาติอย่างอาพิเลียอย่างเงี้ย แบบนั้นเนี่ยโอ้โหแบบว่ามีเท่าไหร่นี่ใส่กันกดแบบไม่ยั้งนะฮะแต่ของ Yamaha เนี่ยมันมันเหมือนประมาณว่ามันสอนให้นักแข่งจะต้องใช้ชั้นเชิงในการขับเยอะพอสมควรครับ นะครับว่าในทางตรงที่เสียเปรียบเนี่ยจะต้องมีเหลี่ยมมีลายยังไงที่จะทำให้ความเสียเปรียบนั้นมันเป็นช่องว่างที่น้อยที่สุด แล้วก็ไอ้ความคล่องตัวในโค้งที่มีอยู่เยอะๆเนี่ยนะฮะถามว่าเป็นค่ายเดียวที่ทำได้หรือเปล่าไม่ใช่ฮะ เผลอๆเนี่ย Yamaha อาจจะมีความเท่าเทียมกับสูบ V แล้วก็ได้นะครับในบางสนามเนี่ยหมายถึงในโค้งนะ แต่เพียงแต่ว่าบางท่านสงสัยอ้าวเราจะบอกว่าเท่ากันแล้วทำไมแฟบชนะทำไมถึงมีโพเดียมทำไมถึง นำคะแนน championship point เพราะว่านี่คือแฟบไงฮะถ้าเป็นคนอื่นก็คงไม่ต้องพูดเยอะก็ตามนั้นแหละถูกไหมฮะแสดงว่าสไตล์การขับของแฟบเนี่ยมัน สามารถที่จะเรียกศักยภาพของ วาย แซด อาร์ เอ็ม วัน เนี่ยออกมาได้เต็มที่หรือ ที่เราชอบได้ยินกันบ่อยๆพูดกันบ่อยๆก็คือไม่ใช่รถแบกคนนะแต่เป็นคนเนี่ยแบกรถ นักแข่งแบกทีมอะไรทำนองนั้นนะทุกคนแต่ใดๆแล้วก็ตามนะครับก็สองคนนี้นะครับก็แน่นอนบางสิ่งบางอย่างมีความใกล้เคียงมีความคล้ายคลึงกันแต่บางอย่างก็อาจจะไม่ได้ว่าใกล้กันนักนะฮะแต่สิ่งที่พวกเราได้เห็นชัดเจนก็คือ ความมีสปิริตความมีน้ำใจเป็นนักกีฬาของทั้งคู่นะครับเป็นมิตรไมตรีต่อกัน แฟบเองก็ถ้าทุกคนจำได้นะครับว่าในวันที่มาร์คแย่ๆเนี่ยไม่สามารถที่จะ qualify ได้ตำแหน่งดีๆ แฟบเองไม่ได้ถือสาว่าความอะไรนะครับในการที่จะให้มาร์คมาใช้ slipstream ในการดูดเพื่อที่จะเอาอันดับการ qualify ที่ดีใน คิว หนึ่ง ใน คิว สอง หรือแม้กระทั่งใน รอบเพื่อที่จะเข้าตัดสินกันเข้ามาใน qualify เนี่ยนะฮะในขณะที่นักแข่ง คนอื่นๆหรืออาจจะมีบางคนนะครับที่รู้สึกว่ามันอาจจะไม่แฟร์นะครับเขาไม่ไม่ยินดีนะที่ที่จะให้ ให้มาร์คทำแบบนั้นอ่ะก็มีอยู่ผมคงไม่ต้องพูดถึงอะไรประเด็นนั้นนะครับแต่สำหรับของสองคนนี้นะเขาก็โอเคนะครับแฟบเองก็ บอกชัดเจนนะครับว่า ในวันที่ ในวันที่ มาร์คเองยากลำบากอยู่แบบนี้เนี่ยก็พร้อมที่จะช่วยเหลือได้นะครับตรงนี้มันไม่ได้ผิดกติกาอะไรต่อให้ไม่ได้อยู่ในทีมเดียวกันก็ตามส่วนหนึ่งผมก็มองว่า แฟ๊บเองอยากจะให้มาร์คได้ในอันดับที่ดีๆยิ่งอยู่ใกล้เขาได้ยิ่งดีนะครับจะได้มีโอกาสได้ต่อสู้กัน อ่าผมผมคิดว่าน่าจะเป็นมุมนี้มากกว่านะ แล้วก็ ในส่วนของวันที่มาร์คไป ผ่าตัดเนี่ยรู้สึกว่าแฟ๊บน่าจะเป็นคนแรกๆด้วยซ้ำนะฮะที่แสดงความห่วงใยนะครับแล้วให้กำลังใจอ่ามอบกำลังใจมอบสิ่งดีงามให้กับมาร์คในตอนนั้นผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียของตัวเองนะครับอ่าแล้วก็แม้กระทั่งในปีนี้นะครับในสนามที่อเมริกา สนามที่อเมริกาทุกคนจำได้ใช่ไหมครับว่า Marc Marquez ทำสิ่งที่น่าทึ่งมากๆไล่จากอันดับท้ายแล้วขึ้นมาจบอันดับหกได้แล้วคนที่เขาแซงได้ก็คือ ควาตาราโร่คนนี้ฮะ แฟ๊บก็แต่ก็แซงไม่ได้ว่าแซงขาดแต่เป็นเป็นช็อตนี่แบบนี้แหละฮะที่แบบว่า ได้บี้กันได้แบบว่าใส่เดี่ยวกันจริงๆอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่ามันจะเป็นการแย่งอันดับที่หกนะครับไม่ใช่ว่าแย่งอันดับที่หนึ่งเหมือนปีสองพันสิบเก้าก็ตามเนี่ยแต่แฟ๊บเองก็เคยออกมาบอกหลังจากนั้นนะครับว่านี่แหละฮะก็คือมันเป็นสนามที่เขารู้สึกว่าเขาได้อะไรมากกว่าสนามที่เขาชนะเสียด้วยซ้ำนั่นก็คือคำกล่าวอ้างของฟาบิโอ ควาตาโรที่มีต่อมาร์ค มาร์เกซนะครับนี่คือสิ่งที่มันเรียนรู้กันได้ไม่ได้มาถ่ายทอดกันแบบโดยตรงไม่จำเป็นต้องมาบอกว่าให้นายขับยังไงนายปรับรถยังไงนายอะไรยังไงขนาดนั้นไม่ต้องเอา ศึกษาอะไรกันนะครับเพียงแต่ว่าการที่ได้สู้กับคนเก่งๆเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยซึมซับเอาความเก่งของตรงนั้นไปด้วยนะครับนี่เป็นการแข่งขันใน MotoGP ที่แบบว่าพวกเราเนี่ยคุ้นชินมาทุกยุคทุกสมัยครับใครสักคนนะฮะที่มีโอกาสได้ต่อสู้กับแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่ นักแข่งเหล่านั้นก็จะได้รับเขี้ยวเล็บนะครับได้แบบว่ารับคมให้กับตัวเอง นั่นก็คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นอยู่แล้วนะทุกคนนะครับโอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจอาจจะยังไม่มีโอกาสได้ไปทักทายไปคอมเมนต์ตอบเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดการให้คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ